ไปดู TikTok ที่เขาอธิบายเข้าใจละและสนุกละ
เออ อันนั้นอะเล่าให้ฟังหน่อย
พี่ถึงตอนไหนอะ
ก็ดูถึงตอนนั้นก็เลยเลิกดูเพราะไม่เข้าใจ
รู้ไหมว่าทำไมมาถึงมีเกมอันนั้นไอ้ calling game อะ
Calling Game คืออะไร
ไอ้เกมที่เขาบอกว่า <laughs> พี่ไม่รู้สึกว่ามันมีเกมเหรอ
เกมอะไรอ่ะ
ที่มัน
ไอ้จับนางฟ้าไม่ใช่เหรอ
รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกของกับโตเกียวอะรู้ยัง
ก็
เลือกตั้ง
ใช่ใช่โตเกียวมีเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ไม่ใช่ก็อะไรก็อะไร
ก็ได้นายกผู้หญิงคนเดิม
ไม่ใช่จุจุ
<laughs> ก็อันนั้นไง อืม อะไรนะมันวิ่งไล่จับกันใช่ไหมแล้วน้อง น้อง
ยูตา
น้องยูตะก็มาแทงซุป
พี่มันไม่ใช่เรื่องของ I'm asking about the situation in Tokyo not the detailed scene
ก็ ก็พลังมืดกินโตเกียว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ไอ้นั่นก็หายไป แต่ว่า
ไอ้นั่น who
ไอ้นั่นไงไอ้สมองซอมบี้อ่ะ
อ๋อ yeah yeah yeah
ก็หายไปแล้วก็ เขาก็วิ่งไล่แปะกันพยายามฆ่า monster
ใช่ เพราะว่า monster มันเยอะไงเขาก็เลยพยายามฆ่าแต่ว่าตอนเนี้ยมันเกิดเกมหนึ่งที่เรียกว่าฉันไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไรมันเรียกว่า
ใช่ใช่
calling game แล้วแบบไม่รู้คือมันเป็นเกมที่บังคับให้ทุกคนที่มีเวทมนต์อะ
เวทมนต์
สู้ เวทมนต์ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ
มนต์คาถา
ที่เป็น sorcerer อะ ที่เป็นอะไรนะจูจูเฉีย
อ่า
เออ
ทำไมถึงต้องบังคับให้สู้อ่ะ
เพราะว่ามัน เทงเกงอะมีอำนาจที่จะปกป้องโตเกียวใช่ไหมคือเหมือนว่าเขามีแบบว่า เออเหมือนเป็น ที่เขาคลุมแบบเป็นม่านคลุมที่ปกป้อง
เออ
จาก monster เหล่านี้ใช่ไหมจากพวกแบบว่าพวกพูดพวกผีพวกอะไรสิ่งที่มันไม่ดีอะเขาปกป้องใช่ไหม แต่ว่าไอ้สมองกินอะ มันเหมือนว่าไป interfere ของแบบว่า อำนาจของเทงเกงอะ
จริงๆคือใครอ่ะ
คนที่มันมีหลายๆตาไง
ก็ตอนแรกน้องตายไปแล้วไม่ใช่เหรอน้องตอน The Movie อ่ะ
อันนั้นน่ะเป็น vessel
เวสโซก็คือแค่เป็นเหมือน
เป็นภาชนะ
ก็คือถ้าเกิดว่าน้องไม่ตายไอ้นั่นมันจะเข้าอยู่ในร่างน้องเหรอ
ใช่แล้วเขาก็จะกลายเป็นน้องแล้วคือมันก็เหมือนผัดไปเรื่อยๆอะแล้วมันควรจะเป็นแบบนั้น
อ๋อ
คือ cycle ของเทงเกงอะคือต้องเป็นแบบนั้นคือเหมือนประมาณว่าพ่อเทงเกงอะถึงเขาจะ ไม่เป็นอมตะใช่ไหมถึงเขาจะเป็นอมตะแต่ว่าร่างกายเขาอะมันก็เหมือน
อืม
นานเกินไปจนมันไม่ใช่คนอีกต่อไปอะเมื่อเหมือนตอนเนี้ยคือเหมือนว่าอยู่มาในร่างเนี้ยนานเกินไปจนไม่ใช่คนอีกแล้วอะแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
เขาเรียกว่าตัวตนเนาะของเทงเกงอะมันเริ่มห่างไกลจากการเป็นมนุษย์ขึ้นอะ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ไปต่อไปเรื่อยๆอะ ไอ้เทงเกงอะ จะกลายเป็นโนโรย
โอ้
คือแบบเหมือนตอนเนี้ยเหมือนแบบว่าแบบ เริ่มเข้าใกล้การเป็นโนโรยเพราะว่ามันนานเกินไปอะแล้วแบบความเป็นจริงเขาต้องมี cycle ของการที่จะ ไปอยู่ในภาชนะแบบที่มาได้เป็นของเทงเกงใช่ไหม แต่ว่ามันภาชแต่ว่าวงจรนั้นอะมันโดนทำลายโดยโทจิ พ่อของเมกุมิอะ
แล้วทำไมถึงต้องไปฆ่าด้วยพ่อเมกุมิอะ
ฉันไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันว่าเหตุผลที่ฆ่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่า
อ๋อ
แล้วความเป็นจริงมันจะมี fate ใช่ไหมก็คือเหมือนเป็น
<coughs>
เขาเรียก destiny ที่มันจะเกิดขึ้นอะ
อ๋อ
แล้วคนที่มีอำนาจใน destiny เนี้ยก็คือแบบว่าเทงเกงใช่ไหมแล้วก็มีโกโจเนาะเพราะว่าโกโจอะไรก็เหมือนมีอำนาจในการแบบว่าอยู่ใน
อ๋อ
cycle เนี้ยแล้วก็มีอะไรจำไม่ได้ละแต่ว่าเนี่ยคือมันต้องปกป้อง แล้วก็ให้ภาชนะมันมาอยู่ให้ดีคือเขาก็ให้มอบหมายให้โกโจเป็นคนทำอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
สุดท้ายภาชนะโดนฆ่าแล้วทำไงอะไอ้นั้นก็ต้องอยู่ในร่างนี้ใช่ไหมแล้วจะถ้าเกิดว่าเทงเกงกลายเป็นโนโรยมา มันก็จะแบบอาบาเรเดือแบบว่ากลายเป็นบ้าหรืออะไรก็อาจจะแบบว่าอันตรายใช่ไหมเขาก็เลยไม่อยากให้เทงเกงเป็นอย่างนั้น
เออ เออ อืม
เขาต้องคอย control แล้วเขาก็กลัวว่าไอ้สมองกินคนอ่ะจะมา take over
อืม
เทงเกงเทงเกงเขาก็เลยดูจบยังที่เขาออกไปจากเทงเกงกันหรือยังหรือว่ายังอยู่เทงเกงอยู่
ยังอยู่ข้างในเท่งเกนอยู่เลย
โอเคโอเคงั้นจะไม่ลองแล้วกันแล้ว เหตุผลที่ฉากเมกุมินไหมที่เหมือนไปเยี่ยมคนที่แบบว่าอยู่ในวีลแชร์อะ
พี่เห็นแต่แบบวิหนึ่งแต่พี่รู้ว่าใคร
เออใช่ใช่ ใคร
พี่สาวไง
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้พี่หรือน้องอะแต่ว่าเหมือนเป็นพี่สาวของนางใช่ไหม
เออ
แล้วตอนแรกเหมือนว่าไม่สบายอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม แต่ว่าโดนบังคับให้เข้าร่วมแข่ง
แข่งอะไรอ่ะ
มันคือแข่งเหมือน ได้คะแนนได้ point อะ
ฮะ
เออคือมันโดนเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแล้ว
แข่งไงอ่ะ
โดนบังคับ
อ๋อ
คนที่โดนบังคับคือมีอยู่ หลายจำพวกใช่ไหมแต่หนึ่งในนั้นอะที่เป็นหลักๆคือคนที่ มีเหมือน เขาเรียกอะไรอะมีพลังงาน energy ข้างในตัวแต่ไม่สามารถใช้พลังได้
อืม
แต่ว่าไอ้สมองกินคนอะมันไปปลุก ทุกคนที่มี energy แต่ไม่สามารถเอามาใช้ได้ให้เอามาใช้ได้ทุกคน คือก็คือประมาณว่าก่อนหน้านี้ก็มีแค่ข้างในแต่ว่าไม่สามารถใช้ทำอะไรได้แต่หลังจากนั้นมาก็ทำมาได้แล้วเนี่ยมันก็เลย
ก็ ก็แค่ตอนแรกแค่เห็นเฉยๆ
อืม
ก็เหมือนไอ้น้องที่โดนฆ่าตอนEP แรกที่ตอนแรกใช้พลังไม่เป็นแต่ว่าเห็นวิญญาณ
อ๋อ
แล้วไอ้มาฮิโตะก็ไปปลุกให้มันให้ใช้เป็นพลังเป็นแมงกะพรุนนะใช่อันเดียวกันปะล่ะ
คล้ายๆน่าจะคล้ายๆกัน
อ๋อ
เออเพราะว่าไอ้สมองกินคนน่ะนางกินมหิโตะเข้าไปใช่ไหมแล้วมหิโตะมันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไงนางก็เลยใช้พลังเนี้ยเปลี่ยน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือมันกินมหิโตะเข้าไปให้เป็นก้อนแล้วก็กินเออนั่นแหละ
ใช่ใช่
แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยบังคับแล้วเมกุมินก็เลยบอกว่ายูจิช่วยฉันหน่อยจำได้ไหมช่วยฉันหน่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่สาวนางโดนให้มาสู้ด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องแบบว่าวางแผนอะไรกันนี้ใช่ไหม
อืม
ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนที่ คือข้อดีของเกมเนี้ยคือมันจะถูกจัดขึ้นในที่ต่างๆอาจจะ randomly หรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหมคนที่อาศัยอยู่ตรงนั้นอะ ที่อยู่ใน field ในการแข่งขันอะมันเหมือนเป็นป้อมอะป้อมที่เขาแข่งขันใช่ไหม
อ๋อ
ให้ออกไปเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องแต่ใครที่เข้ามาปุ๊บถึงจะเป็นมนุษย์ธรรมดาก็ต้องลงแข่ง เพราะฉะนั้นอ่ะ มันแฟร์ตรงที่ว่าเขาให้โอกาสเราออกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะเข้ามาเราถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราผลักเขาโดยที่เขาไม่ได้ต้องการใช่ไหม
เออ
ก็ไม่เกี่ยว
เอาไม่นับ
ก็คือต้องเป็น
สมัครใจ
เป็นความสมัครใจของตัวเองที่อยากลงแข่งนะอย่างเงี้ยถึงจะได้ลงแข่งอะไรเงี้ยถึงจะเป็นคนธรรมดาอะไรเงี้ยใช่ไหม ประมาณนั้น
อื
ก็คือมันมีการแข่งขันนี้เห็นไหมที่มันแบบว่า
ม แล้วเก่งกันยังไงอ่ะ
ที่มันจะเป็นแบบผุดมาหลายๆที่เลยใช่ไหม นี่จะลงไหมเป็น spoil นะเป็น spoil นะ
ลงลงลง spoil
spoil ไม่ได้นะนั่นแหละไม่รู้ว่าถูกถ้าเกิดผิดแล้วก็จะมีคน
ก็จะมีคนมาแก้ให้เรา
มาแก้หรือว่า
ด่าในคอมเมนต์
<laughs> จะมาทัวร์ลง
<laughs> นี่คือวิธีการแก้ของ channel เรา
เออ นั่นแหละประมาณนั้น
อื
เขาเริ่มเข้าใจขึ้นมาอย่างที่เขาอธิบายอ่ะ
ม แล้วเกมมันคือยังไงอะ
ก็สู้กัน
สู้กับปีศาจ
และ เออสู้กันเองอ่ะ
อ่ะสู้กันคนสู้กันเอง
ใช่จูจูชิอ่ะ
อ้าว
คือผู้ที่ใช้เขาไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรจูจูชิ sorcerer
แล้วทำไมถึงฆ่าต้องฆ่ากันเองเลยปะหรือว่าแค่สู้ให้แพ้
ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกันว่า detail มันขนาดไหนแต่ว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
อืม
เป็นเวลากี่วันก็ไม่รู้จะไม่ได้อ่ะ
โอ้
แล้วแบบเหมือนมันไม่มีคะแนนเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะก็คือ
อืม
พลัง อันเนี้ยของ energy เราอ่ะมันจะหาย
โอ้
แล้ว energy เนี้ยมันเชื่อมกับสมอง
อ้าว
หมายความว่าก็คือตายอ่ะ ก็คือเราต้องสู้อ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
แล้วพี่ของเมกุมิมันก็สู้ไม่เป็นมั้ง
จะทำยังไงได้อยู่ในวีลแชร์เลยอ่ะ
แต่ก็คือหนีออกไปได้เรื่อยๆใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า detail ของไอ้ที่ยังดูไม่ถึงแต่ว่าประเด็น
อ่า โอเค